เกาะติดทุกความเคลื่อนไหวในโลก ไอ ซี ที กับซาร่าพลอยสุวรรณในเปิดโลกสื่อสาร
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเปิดโลกสื่อสารวันนี้ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ เป็นวันจันทร์วันเริ่มต้นของการทำงานประจำสัปดาห์ กลับมาพบกับรายการเปิดโลกสื่อสารพร้อมกับเรื่องราวประเด็นที่น่าสนใจในแง่มุมของเทคโนโลยีและโลกแห่งดิจิตอลที่วันนี้ก็มีหลากหลายเรื่องราวที่จะมาพูดคุยกับคุณผู้ฟังท่ามกลางความเปลี่ยนแปลงของเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา โดยเฉพาะอย่างยิ่งวันนี้นะคะ ก็จะเห็นว่าหลายๆสื่อทั้งสื่อในประเทศไทยเราก็ดี หรือว่าสื่อทั่วโลกโดยเฉพาะที่อเมริกานะคะ ก็จะมีการพูดถึงการเลือกตั้งของอเมริกาที่เพิ่งนับคะแนนเสร็จกันไปเมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเมื่อวันเสาร์วันอาทิตย์นี่เองนะ คุณผู้ฟังก็คงจะได้เห็นข่าวกันเรียบร้อยกับความเปลี่ยนแปลงของสหรัฐอเมริกาที่ทั่วโลกจับตามองกับประธานาธิบดีที่จะเข้ามาทำหน้าที่ต่อจากนี้อีก สี่ ปีแน่นอนว่ามีเอฟเฟกต์กับหลายๆเรื่องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเศรษฐกิจโลกเรื่องของนโยบายต่างๆที่เราก็อาจจะต้องติดตามกันว่าประธานาธิบดีคนใหม่นี้นะคะ ก็จะมีอะไรที่ไทยเราต้องปรับตัวบ้าง กับประเทศจีนที่ก่อนหน้านี้ก็มีข่าวเกี่ยวกับเรื่องของการแบนจะมีการเจรจาหรือเปล่า โดยเฉพาะอย่างยิ่งในด้านของเทคโนโลยี ก็ติดตามกันต่อไปนะคะ เรื่องนี้อาจจะยังไม่สามารถมองภาพแบบไกลๆได้ก็อาจจะต้องมาค่อยๆติดตามกันคุณผู้ฟังก็ถือว่าเป็นการเลือกตั้งของที่สหรัฐอเมริกานะคะ ทั่วโลกให้ความสนใจเพราะว่าเป็นอีกหนึ่งประเทศที่เราบอกว่าเป็นประเทศมหาอำนาจขยับจะทำอะไรสักทีหนึ่ง แน่นอนว่าจะต้องมีเอฟเฟกต์กระจายไปไม่ทางใดก็ทางหนึ่งนะ ก็เป็นเรื่องราวที่เราเอามาพูดคุยกันในช่วงต้นรายการนะคะ อีกเรื่องนึงไม่พูดก็คงจะไม่ได้ คุณผู้ฟังช่วงนี้อากาศก็จะเริ่มเย็นลงแล้วนะคะ หลายๆพื้นที่แม้กระทั่งกรุงเทพมหานครในช่วงเช้าๆหรือว่าระหว่างวันอาจจะสัมผัสได้ถึงลมหนาวที่มันจะพัดมาให้เราได้รู้สึกว่าอากาศเย็นกำลังลงมาแล้วแต่สิ่งที่จะมากับอากาศเย็นคุณผู้ฟังต้องอย่าลืมเรื่องของฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ด้วยนะคะ กำลังจะกลับมาอีกแล้ว แล้วก็ตอนนี้ยังไม่มีใคร หยิบประเด็นนี้ขึ้นมาแจ้งเตือนกันเป็นจริงเป็นจังนะคุณผู้ฟังแต่ว่า แนะนำว่าให้ติดตามข่าวสารนะคะเกี่ยวกับเรื่องของสภาพอากาศนอกจากว่าจะหนาวเมื่อไหร่แล้วต้องดูด้วยว่าฝุ่นจะมาเมื่อไหร่แล้วก็ในแต่ละพื้นที่ เป็นยังไงบ้างนะคะอันนี้ก็ก่อนหน้านั้นเราใช้เป็นแอปพลิเคชันที่เอาไว้ดูในพื้นที่นะคะเกี่ยวกับค่าของฝุ่นต่างๆก็เป็นวิธีที่เราใช้งานได้ง่ายๆนะคะก็คงจะคุ้นเคยกันดีกับการใช้งานแอปพลิเคชันส่วนเรื่องราวที่เกิดขึ้นใน ไอ ที บ้านเราช่วงนี้ต้องยอมรับจริงๆคุณผู้ฟัง อาจจะด้วยสถานการณ์ไม่ว่าจะเป็นโควิดที่ก็ยังพบผู้ติดเชื้อเพิ่มเติมในประเทศไทยอยู่นะคะยังมีประเด็นของการบ้านการเมืองที่เมื่อวานนี้ก็มีชุมนุมใหญ่ก็จะมีการรายงานข่าวกันสื่อก็จะให้น้ำหนักไปทางด้านของข่าวด้านการเมืองด้านของเศรษฐกิจนะคะด้านของสาธารณสุขกันก็จะเป็นหลักๆเลยส่วนด้าน ไอ ที เนี่ยที่ในประเทศไทยเราติดตามกันอยู่ก็คือกระบวนการการสรรหากรรมการกสทช.ชุดใหม่ที่ ต้องบอกจริงๆว่า ลุ้นมากๆนะคะลุ้นว่าแต่ละขั้นตอนจะผ่านไปได้โดยราบรื่นหรือเปล่าในช่วงปลายเดือนตุลาคมก็ เปิดรับสมัครกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะผู้ที่เดินทางมาสมัครนะคะก็มีจำนวนทั้งสิ้นรู้สึกว่าจะประมาณแปดสิบคนก็มีทั้งคนที่คุ้นชื่อแล้วก็คนที่คุ้นหน้าค่าตากันในอุตสาหกรรมนี่ก็เข้ามาสมัครกันหลายคนเลยทีเดียวจะเป็นยังไงเดี๋ยวต้องติดตามกันค่ะอย่างที่บอกว่าเรื่องนี้จากเหตุการณ์รอบที่แล้วแล้วมาก็อาจจะไม่สามารถมองได้จนถึง จุดหมายปลายทางสุดท้ายว่าเจ็ดคนสุดท้ายจะเป็นใครดูกันไปทีละขั้นทีละตอนนะคะก็เป็นเรื่องที่เรายังติดตามอยู่ยัง อัปเดตอยู่เรื่อยๆถ้ามีอะไรคืบหน้านะคุณผู้ฟังส่วนประเด็นที่เราจะมาคุยกันวันนี้ต้องบอกว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของพัฒนาการการนำเทคโนโลยีมาใช้ใน ด้านต่างๆของแต่ละประเทศต่างๆรวมถึงเทรนด์ของเทคโนโลยีที่เกิดขึ้นและมาแรงมากในช่วงของการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า นะคะประเภทของ contactless พวกของ e-payment ต่างๆปีนี้ถือว่าเป็นปีทองของเขาเลยก็ว่าได้เพราะว่ามันค่อนข้างจะเข้ากับสถานการณ์นะคะ ส่วนข่าวอื่นๆก็จะยังมีนะคะอย่างเช่นการเปิดให้บริการเป็นการโอนเงินผ่าน WhatsApp ในอินเดียอันนี้น่าสนใจคุณผู้ฟังเพราะว่าก่อนหน้านี้มีการทดลองนะคะกับผู้ใช้กว่าหนึ่งล้านรายในอินเดียเป็นเวลาสองปีด้วยกันจนมาวันนี้บริการโอนเงินผ่าน WhatsApp เนี่ยก็พร้อมที่จะให้บริการแล้วเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่า การใช้งานของเขาเป็นยังไงนะคะ รูปแบบการใช้งานของเขา ส่วนในประเด็นของประเทศจีนก็มีเรื่องที่น่าสนใจที่จะมาพูดคุยกัน จีนเป็นอีกหนึ่งประเทศที่ถ้าเรามองในแง่ของการพัฒนาเทคโนโลยี มองแค่ด้านนี้ด้านเดียวเนี่ย เรายอมรับในเรื่องของการพัฒนาเทคโนโลยีของเขาค่อนข้างมากนะคะ เพราะว่า เป็นอีกหนึ่งประเทศที่ เรียกว่าเดินหน้ายุทธศาสตร์ด้านการพัฒนาประเทศทางดิจิตอล และแน่นอนว่าเมื่อดิจิตอลเกิดเนี่ย คนที่เป็นกลุ่ม Gen Z กลุ่มที่โตมากับเทคโนโลยีหรือแม้กระทั่งกลุ่ม Gen X Gen Y บางส่วนเขาก็ยังพอที่จะเปิดรับเทคโนโลยีได้ แต่ก็มีกลุ่มของ เอ่อผู้สูงวัยที่ อาจจะปรับตัวไม่ทันนะคะ ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยทางรัฐบาลของเขาก็ให้ความสำคัญลด เขาเรียกว่าเป็นการลดการแบ่งแยกทางดิจิตอลนะคะ ก็จะช่วยให้ผู้สูงวัยกลุ่มคุณลุงคุณป้าคุณตาคุณยายในประเทศจีนเนี่ยที่อายุ เจ็ดสิบ ปีขึ้นไปนะคะ ก็จะเป็นคนอีกเจเนอเรชันหนึ่งที่เขาอาจจะไม่ได้มีทักษะในการใช้งาน ก็ใช้งานได้บ้างนิดๆหน่อยๆ คืออันนี้เป็นธรรมดาทั่วไปเกิดขึ้นเหมือนกันทั่วโลกนะคะ ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยเขาก็ มีการช่วยทำให้ คนที่เป็นกลุ่มของผู้สูงอายุหรือว่ากลุ่มผู้สูงวัยเนี่ยสามารถที่จะใช้แอปพลิเคชันบนมือถือในการจัดการธุระส่วนตัวธุระส่วนใหญ่ในชีวิตประจำวันนะคะ ก็จะมีการออกแบบให้เหมาะสมกับกลุ่มผู้ใช้ซึ่งเป็นกลุ่มที่อาจจะค่อนข้างสูงวัยหน่อยนะ อันนี้ก็อาจจะต้องออกแบบอะไรที่มันใช้ง่ายๆ มี สีสันสดใสนะคะ อย่างเช่นแอปพลิเคชันสำหรับการนัดหมายในการพบแพทย์แบบนี้เนี่ยคุณผู้ฟังการจองตั๋วรถไฟ การสั่งอาหาร การเรียกแท็กซี่ พวกนี้คือสิ่งที่เป็นการใช้ชีวิตของเราแบบปกติเลย แต่ว่าด้วยความที่เทคโนโลยีมันพัฒนาเนี่ย การทำอะไรต่างๆเหล่านี้มันก็จะไปอยู่บนแพลตฟอร์มของดิจิตอลเพื่อความสะดวกสบายนะคะ ถ้าเกิดว่าคนสามารถเข้าถึงบริการพวกนี้ได้เนี่ย อันนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่จะทำให้การใช้ชีวิตของกลุ่มผู้สูงอายุเนี่ยก็จะง่ายมากขึ้นนะคะ ใช้ชีวิตได้ง่ายมากขึ้น ตอนนี้ก็มี หลายๆบ้านเหมือนกันที่มีคนต่างวัยอยู่นะคะ คนที่เป็นคนรุ่นใหม่ คนกลุ่มวัยทำงานเขาก็จะพยายามสอน การใช้งานอย่างเช่นอาจจะมีคุณลุงบ้านหนึ่งมีลูกชายนะคะ ก็ให้ลูกชายเนี่ยสอนวิธีการจองตั๋วรถไฟผ่านโทรศัพท์ หรือว่าจะเป็นอะไรที่ทำให้ คนที่สูงอายุเนี่ยสามารถที่จะรับเทคโนโลยีได้ ซึ่งตรงนี้ถือว่าเป็นไอเดียที่ดีเลยนะคุณผู้ฟัง เพราะว่าในช่วงเวลาของการเฝ้าระวังการใช้ชีวิตอยู่ในช่วงของโควิด สิบเก้า เนี่ย เทคโนโลยีมีบทบาทค่อนข้างมากนะคะ แล้วก็ประกอบกับปีนี้เป็นปีที่เราได้เห็น ห้าจี เปิดให้บริการด้วยคุณผู้ฟัง เป็นไอเดียที่ดีที่จะทำให้ คนทุกกลุ่มทุกเพศทุกวัยสามารถที่จะใช้งานพวกของแอปพลิเคชัน พวกของดิจิตอลต่างๆได้นะคะ โดยเฉพาะที่จีนเนี่ยเขาก็มีการนำเทคโนโลยีมาใช้ในหลายๆส่วน รอบตัวของประชาชนพลเมืองของเขาเนี่ย อย่างเช่น รถ จะบอกว่าเป็นรถส่งอาหารก็ได้ จะบอกว่าเป็นรถเหมือนรถขายอาหารก็ได้เหมือนกันนะคะ มีข่าวเป็นภาพข่าวจาก เว็บไซต์ของ China Xinhua News นะคะ ก็เป็นภาพของรถส่งอาหารที่เป็นลักษณะรถสี่ล้อคันเล็กๆน่ารักนะคะ แต่ว่าเขาจะมี ความสามารถในการขนส่งอาหารใน แถบแถบในนิคมนวัตกรรมที่หูหลี่ที่เซียเหมินนะคะ ก็จะมีรถหน้าตาน่ารักคันไม่เล็กไม่ใหญ่มาก ก็จะวิ่งไปในพื้นที่นะคะ ซึ่งในรถเนี่ยเขาจะมีอาหารอยู่ ก็จะเป็นอาหารเช้า ซึ่งเขาสามารถที่จะขนส่งอาหารเช้าได้มากกว่า สองร้อย ชุด หรือจะเป็นเซตอาหารกลางวันหรืออาหารเย็นก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ก็จะมี ถ้าเป็นอาหารเช้าก็จะมากกว่า สองร้อย ชุด ถ้าเป็นเซตของอาหารกลางวันอาหารเย็นก็จะประมาณ หนึ่งร้อย ชุด แล้วในรถเนี่ยเขาก็จะมีการติดตั้งฉนวนกันความร้อนในตัวรถ ควบคุมอุณหภูมิของอาหารให้อุ่นตลอดเวลา และความน่าสนใจในตัวของรถคันนี้นะคะ เขาเป็นรถส่งอาหารแบบไร้คนขับ ซึ่งมีการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีทั้ง เอ ไอ และ ห้าจี การจ่ายเงินเขาก็จ่ายด้วย คิว อาร์ Code ที่จะแสดงอยู่บนหน้าจอที่อยู่บนรถด้วยนะคะ ใครที่อยากจะซื้ออาหารก็ ไปสแกน คิว อาร์ Code จ่ายเงิน แล้วเท่านั้นเองก็สามารถจะหยิบอาหารได้นะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งไอเดียที่น่าสนใจแล้วก็เป็นอะไรที่น่าจะตอบโจทย์กับ วิถีชีวิตของคนรุ่นใหม่อยู่เหมือนกันนะคะ ก็ถือว่าเป็น เรื่องราวที่เอามาเล่าสู่กันฟังในแง่มุมของเทคโนโลยีคุณผู้ฟัง คือเราจะเห็นอะไรแบบนี้เกิดขึ้นตามประเทศต่างๆนะคะ ก็อยากที่จะให้มันเกิดในประเทศเราด้วยเหมือนกัน เพราะว่าจริงๆไทยเองเรื่องของเทคโนโลยีก็ไม่ได้เป็นสองรองใครนะ เรื่องของการพัฒนา ก็มีคนเก่งๆเยอะแยะมากมาย แต่อาจจะขาดเรื่องของการสนับสนุนและการต่อยอด ซึ่งตรงนี้น่าเสียดายจริงๆ ถ้าคนกลุ่มที่มีความสามารถไม่สามารถผลักดันเรื่องต่างๆ ไอเดียต่างๆ ในประเทศไทยได้แล้วเขาก็ต้องออกไป ตั้งบริษัทที่ต่างประเทศเนี่ยคุณผู้ฟัง มันฟังแล้วก็น่าเสียดายนะ ก็เป็นอะไรที่เราอยากจะให้มีกลุ่มคนที่เขามีความสามารถนะคะ แล้วก็มีไอเดียที่จะสามารถ ปรับประยุกต์เทคโนโลยีแล้วกลายมาเป็นบริการที่ให้พวกเราได้ใช้งานกันได้เหมือนเหมือนกับ ที่ต่างประเทศเขาได้ใช้กันนั่นแหละ จริงๆเทรนด์มันก็ไม่ได้มีอะไรที่มันซับซ้อนนะคุณผู้ฟัง มันก็เป็นไปตามเทรนด์ของเทคโนโลยีที่เกิดขึ้นในโลกยุคปัจจุบันนี่แหละ มันก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเข้าใจยากเลยนะคะ ก็เป็นการประยุกต์ใช้มันมีความยืดหยุ่นในการใช้งานค่อนข้างสูงด้วยเช่นเดียวกัน อย่างเรื่องของการ payment เนี่ยเราเห็นชัดเจนเลยว่าทั่วโลกตอนนี้เทรนด์ของ cashless หรือว่าการจ่ายเงินแบบ contactless ไม่ว่าจะเป็นการจ่ายแบบ เอ่อ คิว อาร์ code นะคะ การสแกนหน้าจ่ายเงิน หรือว่าจะเป็นวิธีการใช้บัตร ไม่ว่าจะเป็นแบบ tap and go หรือใดๆก็ตามเนี่ย ดูจากเทรนด์แล้วเงินสดใช้งานได้น้อยลง และเทรนด์ที่มาแรงมากๆเลยก็คือเรื่องของ Social App ที่จะทำหน้าที่เป็น Social Payment อีกหนึ่งช่องทางนะคะ ก่อนหน้านี้ในประเทศไทยเราพูดถึง ไลน์ บี เค ที่เป็นการร่วมมือกันของ ไลน์ ประเทศไทย แล้วก็ธนาคารกสิกรไทย หลังจากนั้นเราอาจจะได้เห็นบริการที่เป็น Social Banking หรือว่าเป็น Digital Banking ที่เกิดขึ้น มากขึ้นในประเทศไทย แต่ที่อินเดียตอนนี้เปิดใช้งานการโอนเงินผ่านแอป WhatsApp เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากที่ใช้งานแบบทดสอบกับกลุ่มผู้ใช้มาเป็นเวลากว่า สอง ปี ตอนนี้ได้เวลาเปิดใช้งานแล้วนะคะ โดย WhatsApp เนี่ยร่วมมือกับ National Payment Corporation of India ที่เขาจะเปิดใช้งานฟีเจอร์การโอนเงินให้กันผ่านแอปพลิเคชัน โดยเขาจะมีการโอนผ่านตัวกลางนะคุณผู้ฟัง การโอนให้เพื่อนอย่างสมมุติ A โอนให้ B เนี่ยเขาโอนให้กันผ่าน WhatsApp นะคะ แต่ว่าเบื้องหลังเขาก็จะมีเป็นตัวกลางที่เป็นระบบการชำระเงินแบบเรียลไทม์ อันนี้เป็นของอินเดียนะคะ โดยการใช้งาน WhatsApp เนี่ยผู้ใช้เขาจะต้องมีธนาคารในอินเดีย ซึ่งทาง WhatsApp เขาได้ส่งคำแนะนำไปยังธนาคารหรือว่าผู้ใช้บริการด้านการชำระเงินต่างๆนะคะ ธนาคารในอินเดียมีหลากหลายมีกี่ที่ก็ส่งคำแนะนำไป แล้วก็มี บัญชีระหว่างผู้รับและผู้ส่งได้นะคะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตลาดใหญ่ของ Payment อย่างอินเดียเหมือนกันนะ คืออินเดียเนี่ยเป็นประเทศที่ประชากรก็เยอะพอสมควรนะคะ แล้วก็ เป็นตลาดที่มีผู้เล่นในด้านของ Payment เยอะเหมือนกันถ้าจะดูนะคะ หลักๆก็แน่นอนแหละว่ามี Google Pay นะคะ แล้วก็มีแพลตฟอร์มอะไรอีกเยอะแยะมากมายเลย ก็อาจจะต้องมาดูกันต่อนะว่าการเปิดให้โอนเงินผ่าน WhatsApp นี้ที่อินเดียนะคะ ก็ดูแล้วน่าจะมี feedback กลับมาที่ค่อนข้างโอเคเลย แต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ย ก่อนที่จะมาประสบความสำเร็จที่อินเดียเนี่ย WhatsApp นะคะ เคยเจอ แบงก์ชาติของบราซิล สั่งระงับบริการ เพราะว่าก็ยังมีการประเมินความเสี่ยงในแง่มุมของการโอนเงินบนแอปพลิเคชันอยู่ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งบริการที่เอามาเล่าให้ฟังว่าตอนนี้ต่างประเทศเขามีการใช้งานเป็น Social Payment กันบ้างแล้วนะคะ ก็ใช้งานน่าจะคล้ายๆกันกับ WeChat Pay นั่นแหละ ส่วนของไทยเราที่เป็น Social Banking เนี่ย อาจจะต้องมาดูรายละเอียดกันเพิ่มเติมคุณผู้ฟัง เพราะดิฉันก็ยังไม่แน่ใจนะว่า เอ๊ะ เวลาใช้จะใช้กันยังไงนะคะ แต่ถ้าเกิดว่ามันเกิดขึ้นจริงๆ ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะ เพราะว่าเทรนด์ของ cashless society เนี่ย ใครๆก็บอกว่ามา แล้วก็มีแนวโน้มว่าจะใช้งานเพิ่มขึ้นนะคะ อย่าง Union Pay เขาก็มีการพูดถึงเทรนด์ของ Digital Payment นะ ในแง่ของการชำระเงินแบบไร้สัมผัสเนี่ย เขามองว่าเป็นการใช้จ่ายแบบ การใช้จ่ายแห่งอนาคตอะคุณผู้ฟังถ้าจะพูดกันง่ายๆนะคะ วิธีการจ่ายมันก็มีเยอะมากเลยนะ ไม่ว่าจะจ่ายผ่านบัตร หรือว่าผ่าน คิว อาร์ Code ใดๆก็ตามเนี่ย คีย์ของการใช้งานก็คือการที่เราเลี่ยงที่จะสัมผัสกับอุปกรณ์หรือว่าสิ่งของอย่าง เครื่องนะคะ บางทีถ้าใช้บัตรเนี่ย หลังๆเริ่มเห็นบัตรที่มีสัญลักษณ์เป็นเป็น Pay and Go อ่ะคุณผู้ฟังที่เอาไว้เป็นการแตะนะคะ แตะบัตรแล้วก็ ตัดยอดไป มันก็จะมีความปลอดภัยในระดับหนึ่ง แต่ว่าอันนี้ก็แล้วแต่นะว่าใครจะสะดวกใช้ยังไง เพราะการ Tap and Pay เนี่ยมันจะมีเหมือนเป็นการ ควบคุม limit เรื่องของยอดที่จะจ่ายต่อวันอยู่เหมือนกันนะคะ อีกวิธีหนึ่งก็คือ คิว อาร์ Code Payment ช่วงหลังๆก็เห็นจ่ายเยอะมากนะ คิว อาร์ Code ก็ถือว่าเป็นอะไรที่เราเห็นได้ทั่วไปทุกวันนี้ แต่สิ่งที่มันจะต่อยอดต่อจากนี้คุณผู้ฟัง คือการชำระเงินผ่านพวก wearable ต่างๆ Smart Watch Smart Ring ถ้าเราจะจำกันได้เคยมีการ ทดสอบทดลองมีตัว เขาเรียกว่าเป็น Product ตัวอย่างออกมานะคะ แล้วก็อาจจะหายไปเป็นพักๆ แล้วก็มาเป็นพักๆ แต่ว่าในอนาคตแน่นอนว่า Smart Ring อ่า wearable ต่างๆนะคะ อย่าง Smart Watch ก็ดีหรือว่า Smart Wristband ในอนาคตจะใช้งานได้มากกว่าที่เป็นแค่นาฬิกาอัจฉริยะที่เอาไว้แค่ดูอัตราการเต้นของหัวใจบันทึกเรื่องของสุขภาพนะคะ ก็อาจจะเป็นเรื่องของการจ่ายเงินด้วยเช่นเดียวกัน นี่คือเทรนด์ที่กำลังมาอีกหนึ่งเทรนด์ไม่พูดถึงไม่ได้เลยจริงๆนะคะ เพราะว่ามาแน่ๆ แล้วก็ Apple เองก็เคยออกมาพูดเหมือนกันเกี่ยวกับเทรนด์ตัวนี้นะคะ โดยคุณทิมคุกที่บอกว่ากระแสของ contactless payment เนี่ยอาจจะทำให้ถึงในจุดที่เราไม่จำเป็นต้องหันกลับไปใช้เงินสดอีกต่อไป เขาพูดถึงขนาดนี้เลยนะ ก็เป็นอีกหนึ่งเทรนด์ที่อยากให้จับตาดูนะคะ ว่ามีความเปลี่ยนแปลงใดๆเกิดขึ้นบ้างกับโลกแห่งการเงินยุค สองจุดศูนย์ แล้วประเทศไทยคนไทยเราเองตอนนี้มีช่องทางในการรับชำระเงินในรูปแบบไหนบ้าง แล้วตัวของคุณผู้ฟังเองชำระในรูปแบบไหนกันบ้างนะคะ ก็สามารถเอามาแชร์ประสบการณ์การใช้งานแบบ contactless กันได้นะคะ กับรายการเปิดโลกสื่อสารออกอากาศทุกๆวันจันทร์จนถึงวันพุธนะคะ ผ่านทางแพลตฟอร์มเหมือนเดิมค่ะ ฟังผ่าน YouTube SoundCloud Podbean และ Spotify สะดวกช่องทางไหน ก็อย่าลืมไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะคะ โหลดฟรีทั้ง iOS แล้วก็ Android นอกจากนี้ยังมีที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เทเลคอมเรดิโอ ด้วยนะคะ ค้นหา keyword เดียวกันค่ะ Telecomradio แล้วก็อย่าลืมไปกด Follow ช่องของเราหรือว่ากด Subscribe กด Follow นะคะ กด Subscribe ในช่องของเราด้วยก็จะเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราอย่างมากมายเลยทีเดียว วันนี้เวลาหมดแล้วนะคะ ดิฉันลาไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้ กลับมาพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
การสื่อสารทำให้เราก้าวทันโลก แต่หากวันนี้ก้าวของคุณต้องสะดุดไปด้วยปัญหาของการสื่อสาร ค้นพบคำตอบของทุกปัญหาที่เกิดขึ้น ทั้งทางด้านเทคนิค และสิทธิในการรับบริการในรายการเปิดโลกสื่อสาร รู้ลึก รู้จริง และรู้เร็วกว่าใครดำเนินรายการโดยซาร่าพลอยสุวรรณ